สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะยามเย็นๆนะครับนะกับพระชุดสายวังนะครับพี่ๆอ่ะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับนะขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับผม อ่ะก็ต้องบอกก่อนนะครับพี่ๆเนาะรบกวนฟังสักนิดหนึ่งนะครับพี่ๆว่าอ่า อี พี นี้นะครับนะเราจัดโปรนะครับพี่ๆอ่า ฉลองเนาะพี่เนาะตาตามธรรมเนียมช่องเรานะครับ <coughs> อ่ามันอันนี้มัน สองหมื่นสามนะพี่นะสองหมื่นสามแล้วนะครับนะก็ ต้องขอขอบคุณนะครับนะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยเนาะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เอ่ออันนี้ผมขอจัดเป็นสายวังแล้วกันเนาะพี่เนาะพอดีว่าเอ่อพระตอนนี้เอ่อพระสมเด็จทั่วไปนี่ผมก็กำลังหาอยู่นะครับเนาะ อ่าก็คือนะครับวันนี้นะองค์ละสามร้อยบาทนะครับพี่สี่องค์ หนึ่งพัน บาทนะครับนะสี่องค์ หนึ่งพัน บาทนะครับเนาะอ่าก็ฉลองนะครับพี่เพราะว่ามันก็เป็นตามธรรมเนียมช่องเรานะครับเนาะที่เราจัดกันนะครับพี่ๆก็คืนกำไรให้พี่ๆ เอฟ ซี กันนะครับ อ่าจะบอกเลยนะครับว่าพระ อี พี นี้นะครับไม่มีเอ่อรายการพิเศษเนาะ อ่าผมจัดให้ทั้งหมดเลยนะครับพี่เป็นพระอ่าพระเนื้อผงทั้งหมดเลยนะครับพี่ เป็นพระเนื้อผงเลยนะครับเนาะอ่ามีอยู่ห้าสิบรายการนะครับพี่พี่ อ่าวันนี้จะไม่ได้ลงกล้องนะครับเนาะไม่ได้ลงกล้องนะครับ อ่ารบกวนฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับเนาะถ้าเอออ่าดูไม่ชัดไม่ทันยังไงเนาะก็ทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับพี่พี่อ่าทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับเนาะ อ่ะก็มาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะครับ องค์นี้นะครับเป็นสมเด็จดำนะครับพี่ นี่ครับเหมือนจะมีสังคติด้วยนะครับเนาะอ๋อเป็นพิมพ์สองหน้านะครับพี่ เนี่ยครับอันนี้อีกพิมพ์หนึ่งเนาะอันนี้ก็อีกพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเออเราต้องซูมนะครับพี่พี่อ่า อ่านี่ครับประมาณนี้เนาะ <coughs> อ่านี่นะครับพี่เป็นสมเด็จดำนะครับนะแม่เหล็กดูติดแน่นอนนะครับอ่า อ่ารายการที่หนึ่งนะครับอันนี้ผมจะจัดเอ่อเป็นชุดไปเลยนะพี่นะสิบองค์แรกจะเป็น เอ่อพระสมเด็จเนื้อผงเนื้อดำนะครับพี่ๆบอกเลยว่าสวยทุกองค์นะครับพี่นะตั้งใจคัดมาอย่างดีนะครับตั้งใจจัดโปรให้พี่ๆกันด้วยนะครับ อ่ารายการที่สองนะครับอ่านี่ครับสมเด็จดำนะครับพี่องค์นี้มีเส้นใต้ฐานเนาะอ่า นี่ครับด้านหลังนะครับพี่พศสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับนะอ่า อ่ะรอ แม่เหล็กดูติดนะครับอ่านี่ครับรายการที่สองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามนะครับ อ่าองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับพี่เนื้อดำนะครับเนื้อสมเด็จดำเลยครับพี่มีมวลสารเนาะ อันนี้ครับเก่าๆเลยครับนี่ครับดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งนะครับพี่เนื้อแตกลายยุบย่นเลย <coughs> อ่านี่นะครับ อ่าถ้าดูไม่ทันยังไงเนาะทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้ครับแม่เหล็กดูติดนะครับรายการที่สามครับ ต่อไปครับรายการที่สี่นะครับอ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์สมเด็จดำนะพี่เนาะอ่าเป็นพระสมเด็จดำนะครับพี่พิมพ์เอ่อพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะครับนะ อ่าด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะครับองค์นี้ <coughs> แม่เหล็กนะครับ อ่านี่ครับดูติดครับอ่ารายการที่สี่ครับ ต่อไปครับรายการที่ห้านะครับ อ่าเป็นสมเด็จดำนะครับพี่อีกองค์หนึ่งนะครับเนาะอ่าพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับมีรอยด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะครับอ่า นี่ครับโอ้โหสวยมากเลยครับพี่พี่ อ่านี่ครับแม่เหล็กดูติดนะครับอ่ารายการที่ห้าครับ ต่อไปครับรายการที่หกนะครับอ่าเป็นสมเด็จนะครับพิมพ์ปกโพนะครับพี่สมเด็จดำพิมพ์ปกโพเนาะนี่ครับเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่ อ่ามีแร่ดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งนะครับเนาะเนี่ยครับสวยมากนะครับพี่ๆเนี่ย อ่านี่ครับ ตรงนี้เลขดูดูติดนะครับนะรายการที่หกครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับอ่าเป็นสมเด็จดำนะครับพี่พิมพ์เส้นได้นะครับนะ สมเด็จดำพิมพ์เส้นได้นะครับพี่ๆนี่ครับเนื้อสวยๆเลยครับพี่เก่าถึงยุคแน่นอนนะครับมีดินเจ็ดปลาเจ็ดโป่งเนาะ เนี่ยครับอ่าแม่เหล็กนะครับผมลองแม่เหล็กให้ดูทุกอันเลยนี่แม่เหล็กดูติดนะครับนะรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่แปดนะครับอ่าองค์นี้นะครับพี่เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับเนาะอันนี้น่าจะเป็นขนาดขนาดใหญ่เนาะที่ผมเคย อธิบายให้ฟังมีอยู่สามขนาดเนาะ นี่ครับหลังเป็นหลังกาบหมากนะครับพี่สมเด็จดำพิมพ์ลุงพุทธหลังกาบหมากสวยๆเลยนะครับนะ ชื่นชอบยังไงก็พิมพ์กันมาได้ครับแม่เหล็กดูติดครับพี่ๆรายการที่แปดครับ ต่อไปครับรายการที่เก้านะครับอ่าเป็นพิมพ์ซ้อนนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์ซ้อนเนาะอ่าสมเด็จโตนะครับพี่ซ้อนกับพิมพ์พระประธานนะครับ โอ้โหเป็นพิมพ์สองหน้าด้วยครับพี่เหมือนกันนะเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนี่ครับ อ่านี่ครับพี่เอ่อ สวยๆเลยนะครับเนาะ แม่เหล็กดูติดครับรายการที่เก้านะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบนะครับอ่านี่ครับเป็นสมเด็จ ดำนะครับพี่ฝังหมุดทองอ่ะ อีคาบเก่าๆเลยด้านหลังนะครับพระสมเด็จโชคคุ้มภัยสมเด็จโตปลุกเสกสร้างถวายรอห้าสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับนะ นี่ครับโอ้โหมีดินเจ็ดผ้าเจ็ดโป่งนะครับพี่ๆอ่ะ อ่ารายการที่สิบแม่เหล็กดูดติดนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็นพระชุดเอ่อเนื้อเบญจรงค์นะครับพี่ๆเนื้อเบญจรงค์สวยๆเก่าๆนะครับนะ อ่ะนี่ครับ องค์นี้นะครับพี่เป็นพิมพ์เอ่อลุงพุทธเนาะเนื้อเบญจรงค์นะครับมีแร่ตะไบทองนะครับพี่สวยมากเลยนะครับอ่า นี่ครับมีเอ่อเนื้อเบญจรงค์พิมพ์ลุงพุทธแร่ตะไบทองเลยครับผม อ่ะยาเหล็กดูดนะครับ อ่าเหล็กดูดดูดติดนะครับพี่ๆอ่า รายการที่สิบเอ็ดครับ <coughs> อ่าต่อไปนะครับรายการที่สิบสองนะครับอ่านี่ครับเป็นเอ่อสมเด็จพระพุทธชินราชเนาะอันนี้ครับเนื้อเบญจรงค์นะครับพี่ๆสวยมากโอ้ด้านหลังครับมีฝังหมุดทองด้วยครับอ่า เก่าสวยถึงยุคเลยนะครับพี่ๆ อันนี้ครับที่หายไปหลายวันเอาเนาะก็ผมก็ได้ไปหาพระนะครับเนาะ ก็ต้องใช้เวลาบ้างเนาะพี่ๆเนาะ อ่าองค์นี้นะครับอ่า อ่าแม่เหล็กไม่ดูดเนาะอ่ารายการที่สิบสองครับ เพราะว่าอ่าต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ฝังหมุดทองเนาะเนื้อเบญจรงค์นะครับสวยๆเลย ด้านหลังนะครับเป็นตาชฎานะครับอ่าเป็นตาชฎานะครับพี่ๆนี่ครับอันนี้ก็เป็นพระเอ่อ อี พี นี้จะเป็น เอ่อ อี พี จัดโปรเนาะผมก็จัดหาเนื้อผงนะครับพี่ๆเนื้อผงเลยเนาะ องค์นี้นะครับแม่เหล็กไม่ดูดนะครับนะอ่ารายการที่สิบสามครับแต่บอกเลยว่าเนื้อสวยมากนะครับพี่ๆ อันนี้อาจจะเป็นพวกเนื้อผงทั้งทั้งทั้งห้าสิบรายการเลยนะครับพี่ๆ อ่านี่ครับตั้งใจคัดสวยๆมาเลยเนาะอ่ารายการที่สิบสี่นะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จพิมพ์พระประธานเนื้อเบญจรงค์นะครับพี่ๆมีหมุดทองนะครับอ่า ด้านหลังนะครับเป็นตาชฎานะครับพี่ๆ อ่าดูไม่ทันยังไงเนาะรบกวนทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่ๆเพราะว่าวันนี้นะครับพระเรามีมาเยอะเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับนะ อ่าองค์นี้แม่เหล็กดูดติดนะครับ อ่านี่ครับอ่า รายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปครับรายการที่สิบห้านะครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์ปกโพเนื้อเบญจรงค์นะครับพี่ๆ สวยมากเลยครับเนี่ยอ่า พิมพ์ปกโพเนื้อเบญจรงค์นะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับองค์นี้แม่เหล็กดูดติดครับอ่ารายการที่สิบห้าครับ ต่อไปครับรายการที่สิบหกนะครับ อ่านี่ครับพี่เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับพี่เนื้อเบญจรงค์มีแร่ตะไบทองนะครับสวยมากเลยครับพี่ อ่า อ่ะนี่ครับ มาแม่เหล็กดูติดครับ รายการที่สิบหกครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะนี่ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมเนาะพี่เนาะเนี่ยครับอกล่องหูยานนะครับโอ้โหนี่ครับพี่ นี่ก็เป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างหายากเลยนะเนี่ยเนาะพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่พี่ อ่ะ แม่เหล็ก แม่เหล็กดูติดนะครับ <coughs> รายการที่สิบเจ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับ อ่าเป็นพิมพ์ลุงพุทธเนื้อเบญจรงค์มีแร่ตะไบทองนะครับพี่ๆสวยมากนะครับสวยมากเลย นี่ครับโอ้โหวันนี้เนาะเราก็จัดพิเศษนะพี่เนาะเอาเป็นพวกเนื้อผงมวลสาร วัดระฆังเนาะมวลสารสายวังก็มีนะครับรายการที่สิบแปดนะครับพี่ๆเดี๋ยวลองแม่เหล็กให้ดูครับ แม่เหล็กดูติดนะครับรายการที่สิบแปดครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับ นี่ครับพิมพ์ปกโพนะพี่เนาะพิมพ์ปกโพเนื้อเบญจรงค์เก่าๆสวยๆเลยนะครับนะ นี่ครับบอกเลยว่าคัดสวยมาทุกองค์เลยนะครับพี่ๆผมตั้งใจนะครับนะคลิปนี้นะครับ อ่า นี่ครับ อ่ะลองแม่เหล็กนะครับ นี่ครับโอ้โหแม่เหล็กดูติดนึบเลยครับพี่ๆอ่ารายการที่สิบเก้าครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับอ่า องค์นี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานเนื้อเบญจรงค์นะพี่องค์นี้เอ่อ พิมพ์ทรงนี้จะค่อนข้างล่ำเนาะพุทธศิลป์นี้จะค่อนข้างล่ำเลยแล้วมีสังคตินะครับนะอ่าเนื้อเก่าๆครับพี่เนื้อเบญจรงค์ อ่านี่ก็ยังอยู่ในเนื้ออ่าชุดเนื้อเบญจรงค์เนาะ อ่าแม่เหล็กดูติดนะครับนะรายการที่ยี่สิบครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์คะแนนนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์คะแนนเนาะ อันนี้เป็นเนื้อเบญจรงค์นะครับพี่ๆมีแร่ตะไบทองนะครับนะมีแร่ตะไบทองเดี๋ยวอันนี้มันองค์เล็กหน่อย <laughs> ผมขออนุญาตซูมให้ดูแล้วกันนี่ครับ นี่ครับมีแร่ตะไบทองนะครับพี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้คู่ละสามร้อยนะพี่เนาะคู่ละสามร้อยนะครับ ปกตินี่คู่ละสามร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆผมบอกแล้วนะครับว่า อี พี นี้นะครับผมจัดโปรนะพี่นะผมว่าผมคืนกำไรให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับพี่เนาะอันนี้นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมอ่า ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ อ่าแบบนี้นะครับมีมาสี่คู่นะพี่นะมีมาสี่คู่นะครับ ก็ถ้าเอาไปอ่าสี่องค์สี่คู่มีอยู่หนึ่งสองสามสี่อ่ะสี่คู่ก็ หนึ่งพันบาทพอดีเนาะอ่า แต่นี่คือจะบอกว่าค่อนข้างหายากนะพี่น้องก็วันนี้ก็ได้มาเยอะได้มาพอสมควรนะครับ อ่ะนี่นะพี่เนื้อเบญจรงค์เอ่อพิมพ์คะแนนเนาะพิมพ์แหวกม่านคะแนนนะพี่นะ เนื้อเบญจรงค์มีแร่ตะไบทองนะครับอ่ามีแร่ตะไบทอง คู่ละสามร้อยนะพี่นะคู่ละสามร้อยเลย บอกแล้วนะครับนะว่าเราจัดโปรกันจริงๆนะครับนะอ่ารายการที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ อ่านี่ครับ อ่าพิมพ์คะแนนแหวกม่านนะครับพี่ๆเนื้อเบญจรงค์นะครับมีแร่ตะไบทองอ่า นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยครับพี่ๆอ่านี่ครับด้านหลังนะครับอ่า รายการที่อ่ายี่สิบสามนะครับพี่ๆรายการที่ยี่สิบสามนะครับอ่า ต่อไปครับรายการที่อ่ายี่สิบสี่นะครับ อ่านี่ครับพิมพ์คะแนนแหวกม่านแร่ตะไบทองเนื้อเบญจรงค์นะครับพี่ๆโอ้โหชื่อยาวมากเลย อ่าพิมพ์คะแนนเนื้อเบญจรงค์ แร่ตะไบทองนะครับโอ้โห อ่าสวยๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ย อ่ะรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่อ่ายี่สิบห้านะครับพี่ๆอันนี้นะครับอ่าเป็นพิมพ์อะไรนะกุบางหุ่นพรมเนาะอันนี้เขาไม่เรียกเอ่อผมไม่แน่ใจครับเขาเรียกพิมพ์อะไรแต่มีแร่ตะไบทองนะครับ อ่าพิมพ์คะแนนเมื่อกี้นี่เหล็กดูดดูดติดทุกองค์เลยนะพี่นะ อ่านี่ครับโอ้โหเก่าเลยครับพี่ๆมีแร่ตะไบทองเดี๋ยวลองเหล็กดูดนะครับ อ่าเหล็กดูดดูดติดนะครับนะอ่ารายการที่ยี่สิบห้าครับ ต่อไปครับรายการที่อ่ายี่สิบหกนะครับเนาะอ่านี่ครับเขาน่าจะเรียกอะไรนะพิมพ์เจดีเล็กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์ของอ่า <coughs> บางขุนพรหมเนาะเป็นเนื้อเบญจรงค์นะพี่เนาะ เออมีมีแร่ตะไบทองหรือเปล่าครับเดี๋ยวนี้ลองส่องซูมแป๊บหนึ่ง อ๋อนี่หรือเปล่าพี่ เนี่ยครับอ่ามีด้วยเนาะอ่า รายการที่ยี่สิบหกนะครับอ่า ต่อไปครับ รายการที่ <coughs> ยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่านี่ครับเป็นพระอะไรนะพิมพ์ปางสายญาติเนาะพิมพ์ปางสายญาติ นี่ครับเนื้อเบญจรงค์นะครับพี่โอ้โหมีแร่ตะไบทองนะครับเป็นพิมพ์เอ่อบางหุ่นพรมนะครับพี่เป็นพิมพ์บางหุ่นพรมเนื้อเบญจรงค์นะครับ วันนี้บอกเลยว่าตั้งใจคัดมาอย่างดีแล้วพี่ มีแร่ตะไบทองด้วยนะครับนะอ่ามีแร่ตะไบทองด้วยครับ นี่ครับอ่า รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบแปดครับ อ่านี่ครับอ่ามีอีกหนึ่งองค์นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์อะไรเนาะแต่เอ่อแต่เป็นของพิมพ์บางขุนพรหมนะครับพี่ๆ เนื้อเบญจรงค์เนาะอ่า รายการที่ยี่สิบแปดครับ ต่อไปครับรายการที่อ่ายี่สิบเก้านะครับอ่า อ่านี่ครับพิมพ์ปางสายญาติอีกหนึ่งองค์เนาะเนื้อเบญจรงค์มีแร่ตะไบทองนะครับ นี่ครับอ่ามีแร่ตะไบทองสวยๆเลยครับพี่ๆใครปิดก่อนได้ก่อนเนาะอ่ารายการที่ยี่สิบเก้าครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบครับอ่านี่ครับ อีกหนึ่งองค์นะครับพี่ๆนี่เก่าๆสวยๆเลยครับมีแร่ตะไบทอง อ่านี่ครับ รายการที่สามสิบนะครับผมอ่า ต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับโอ้ผมลืมบอกเลยว่าแบเหล็กดูดติดทุกองค์นะพี่นะเนื้อเบญจรงค์เนาะอ่า ที่เป็นพิมพ์บางขุนพรหมนะครับนะเมื่อกี้ผมดีผมลืมลองนะครับต้องขอโทษทีด้วยนะครับ อ่าต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับพี่องค์นี้ครับเป็นพิมพ์คะแนนนะครับพี่พี่ คู่ละสามร้อยนะพี่นะคู่ละสามร้อยบาทนะครับโอ้โหมวลสาร จัดมากครับพี่พี่ หนึ่งสองสามสี่อ่าแบบนี้ก็มีมาสี่องค์นะครับพี่พี่นะแบบนี้ก็มีมาสี่องค์โอ้มีแร่ตะไบทองด้วยครับพี่นี่ดูครับ อ่ามีแร่ตะไบทองนะครับพี่ อ่าพิมพ์อ่าพระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับมีแร่ตะไบทองมวลสารวัดระฆังเนาะอ่ารายการที่สามสิบเอ็ดครับ อ่าต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสองนะครับ อ่านี่ครับอ่ามีอีกหนึ่งคู่นะครับอ่ามีทั้งหมดสี่คู่นะครับนี่ครับสวยๆเลยครับพี่ มีแร่ตะไบทองนะครับอ่าพิมพ์คะแนนเนาะพระพิมพ์คะแนนมีแร่ตะไบทองนะ อ่ารายการที่สามสิบสองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสามนะครับ อ่านี่ครับพี่อีกหนึ่งคู่นะครับสวยๆเลยครับคู่ละสามร้อยนะครับ พระสมเด็จพิมพ์คะแนนเนาะมีแร่ตะไบทองเนาะ อ่านี่ครับ นี่ครับอ่า รายการที่สามสิบสามนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบสี่นะครับ อ่านี่ครับพระสมเด็จพิมพ์คะแนนครับพี่ๆนี่ครับอ่า ดูด้านหลังนะครับนี่ครับโอ้โหสวยๆเลยครับพี่ๆ อ่านี่ครับ รายการที่สามสิบสี่มีพวกเม็ดพระซุ้มกอเนาะเม็ดแร่ต่างๆนะครับที่เป็นมวลสารสมเด็จนะครับพี่ อ่ะบอกเลยว่าสวยงามมากเลยครับรายการที่สามสิบสี่ครับ อ่ะต่อไปนะครับรายการที่สามสิบห้านะครับ อ่าองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์มีหน้ามีตามีแร่ตะไบทองนะครับ อ่ะผมลืมเอาเหล็กดูดให้ดูเลยนะพี่เนาะ นะครับพิมพ์คะแนนนะพี่เนาะเอาให้ดูนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับนะแม่เหล็กดูดติดทุกองค์เลยโอ้โหต้องขออภัยเลย รีบไปหน่อย แม่เหล็กดูดติดนะครับพี่ๆอ่ะแม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะพิมพ์คะแนน อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราต่อกันเลยเนาะ เอ่อรายการที่สามสิบห้านะครับอ่ะ นี่ครับ อ่าเป็นพิมพ์ พระสมเด็จพิมพ์พระประธานเนาะ นี่ก็มีหน้ามีตามีสังคตินะครับพี่มีแร่ตะไบทองนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยครับพี่นี่ครับโอ้โหดูครับอ่า อ่าครับรายการที่สามสิบห้านะครับอ่า ต่อไปครับรายการที่สามสิบหกนะครับเอาเดี๋ยวลองแม่เหล็กนะครับโอ้โหก็จะลืมแม่เหล็กดูดให้ดูเพราะเผื่อพี่ๆบางคนชอบเนาะ สามสิบห้าแม่เหล็กดูดติดนะครับพี่ๆอ่า ต่อไปครับรายการที่สามสิบหกนะครับอ่า ตรงนี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับอ่า ด้านหลังเป็นเอ่อเถาวัลย์เนาะอ่า นี่ครับโอ้หลังเถาวัลย์สวยๆเลยครับพี่ๆเนื้อเก่าๆเลยของแม่เหล็กนะครับ องค์นี้หน่วงๆนะพี่นะจะดูดไม่ค่อยแรงนะ นี่เห็นไหมแต่ขยับนะเห็นไหมมีการขยับเนี่ยปึ๊บปึ๊บ อ่ะรายการที่สามสิบหกครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับอ่ะ เป็นพิมพ์ทรงครุฑนะครับพี่ เนื้อหานะครับมวลสารดีมากเลยครับโอ้โหด้านหลังนะครับ เป็นอะไรนะตอนพระพุทธเจ้านะครับอ่าปรินิพพานเนาะอ่า นี่ครับโอ้โหเนื้อหาเก่าๆเลยครับผม ของแม่เหล็กนะครับอ่ะ ของแม่เหล็กดูติดนะครับพี่ๆอ่ารายการที่สามสิบเจ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบแปดนะครับ อ่ะนี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานเนาะ อ่านี่ครับด้านหลังนะครับเป็นหลังเทวดานะครับพี่ๆด้านหลังแบบนี้เขาเรียกหลังเทวดาเนาะเป็นเรื่องสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับเนี่ยนี่ครับโอ้โหมวลสารก็ชัดเจนเนาะ นะแม่เหล็กดูติดเนิบเลยครับอ่า รายการที่สามสิบแปดครับ อ่าต่อไปนะครับพี่จะเป็นพระ อ่าที่ว่าผมลองคัดมาแล้วนะอันนี้ต่อไปจะเป็นแม่เหล็กดูดไม่ติดนะพี่นะ <coughs> อ่าต่อไปนะครับรายการที่สามสิบเก้านะครับ อ่านี่ครับเป็นสมเด็จเขียวนะครับพี่พี่พิมพ์มีอ่ามีหน้ามีตามีสังคติเนาะ นี่ครับบอกเลยว่าสวยทุกองค์นะครับพี่เก่า ทุกองค์นะครับนะผมคัดมาแล้วเนาะ อ่าราคาสามร้อยเนาะพี่อ่าจับต้องได้เลยครับพี่ราคาไม่แรงนะครับนะอ่ารายการที่สามสิบเก้าครับ ต่อไปครับรายการที่สามสิบอ่าสามสิบเก้าแล้วก็สี่สิบนะครับนะแหมตกเลขซะแล้วเนาะ รายการที่สี่สิบนะครับพี่องค์นี้นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่เนื้อเขียวนะครับ พิมพ์สองหน้าด้วยนะครับพี่มีแร่ตะไบทองนะครับ เนื้อเขียวพิมพ์สองหน้ามีแร่ตะไบทองเนาะโอ้โหเก่าสวยเลยครับพี่พี่ครับ รายการที่สี่สิบครับ ต่อไปครับรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับ อ่านี่ครับเป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อแดงนะครับมีแร่ตะไบทอง อ่านี่ครับโอ้โห นั่นเป็นพิมพ์สองหน้านะพี่นะเป็นพิมพ์สองหน้านะครับเนื้อแดงแร่ตะไบทองพิมพ์สองหน้าเลย อ่านี่ครับรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับอ่า ต่อไปครับรายการที่สี่สิบสองนะครับอ่านี่ครับมีอีกหนึ่งองค์นะครับอ่าพิมพ์สมเด็จเนาะ อ่านี่ครับพิมพ์สองหน้าแร่ตะไบทองนะครับโอ้โหสวยเก่าสวยๆเลยครับพี่ๆเอ้ยนี่ครับ อ่าชื่นชอบยังไงก็ทักไลน์หรือโทรมาปิดกันได้เลยนะครับนะรายการที่สี่สิบสองครับ ต่อไปครับรายการที่สี่สิบสามนะครับอ่ะ นี่ครับเป็นสมเด็จนะครับพี่พิมพ์สองหน้าเนาะอันนี้เนื้อฟ้านะครับพี่เนาะ นี่ครับมีแร่ตะไบทองอ่านี่ครับมีทุกสีเลยนะผมบอกเลยผมมีทุกสีเลย นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ๆอ่ารายการที่อ่าสี่สิบสามครับ ต่อไปครับรายการที่สี่สิบสี่นะครับอ่า มีอีกหนึ่งองค์อ่านี่ครับพี่ดูครับความสวยนะครับความเก่าเนาะมีแร่ตะไบทองนะพิมพ์สองหน้านะ อ่านี่ครับอืม อ่านี่เลยครับพี่รายการที่สี่สิบสี่ครับ ต่อไปครับรายการที่สี่สิบห้านะครับอ่า อันนี้จะออกเนื้อเหลืองๆเนาะนี่ครับพิมพ์พิมพ์ พระประธานเนาะสองหน้านะครับพี่ๆนี่ มีแร่ตะไบทองเนาะ อ่านี่ครับรายการที่อ่าสี่สิบห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่สี่สิบหกนะครับอ่า อ่าเป็นพิมพ์สองหน้านะครับพี่ อ่ามีแร่ตะไบทองเนาะผมจะเอามาเป็นคู่กันนะครับพี่ๆเนาะเพื่อถูกใจองค์ไหนนะครับเนาะจะได้ช่วยเลือกเพิ่มการตัดสินใจได้เนาะอ่า นี่นะครับรายการที่สี่สิบหกนะครับพี่ๆอ่า ต่อไปครับรายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับ อ่านี่ครับพิมพ์พระประธานอ่าพิมพ์ใหญ่สุโขทัยอ่ามีเส้นบังคับพิมพ์นี่ชัดเจนเลย อ่านี่ครับเนื้อเหลืองเนาะด้านหลังนะครับเป็นหลังเถาวัลย์นะครับพี่ๆอ่าสวยมากเลยครับบอกเลยครับพี่ สวยมากนะครับอ่ารายการที่สี่สิบเจ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่สี่สิบแปดนะครับ อ่านี่ครับพิมพ์ใหญ่สุโขทัยเนาะอ่าสวยๆเลยครับมีแร่ตะไบทองนะครับพี่ๆมีแร่ตะไบทองแร่มวลสารต่างๆนะครับด้านหลังครับเป็นหลังเถาวัลย์นะครับพี่อ่าหลังเถาวัลย์สวยๆเลย อ่านี่ครับรายการที่สี่สิบแปดครับผม ต่อไปครับรายการที่สี่สิบเก้านะครับอ่า อ่านี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานเนาะ นี่ครับอ่าโอ้หลังเป็นหลังดอกพิกุลนะครับนะหลังเป็นหลังดอกพิกุลนะครับพี่พี่ นี่ครับเนื้อออกเหลืองๆเนาะอ่าเนื้อออกเหลืองๆนี่มีมวลสารพระซุ้มกอเนาะอ่า นี่ครับอ่ารายการที่สี่สิบเก้านะครับ อ่าครับต่อไปนะครับรายการที่อ่าห้าสิบนะครับพี่พี่ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับอ่านี่ครับ พอพักกลมเป็นผลมาตูมเกตทะลุซุ้มเนาะอ่ามีเส้น บังคับพิมพ์อ่า ด้านหลังนะครับเป็นหลังดอกพิกุลนะครับพี่ๆนี่ครับด้านหลังเป็นหลังดอกพิกุลอ่า อ่านี่ครับโอ้โหสวยๆเลยครับพี่ๆอ่ะองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะอ่าสี่องค์หนึ่งพันนะครับพี่นะฟังดีๆนะครับนะสี่องค์หนึ่งพันบาทนะครับเนาะวันนี้เราก็จัดโปรนะครับนะต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับนะตอนนี้เรามาจัดโปรสายวังเนาะ อ่าขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับอ่ะรายการที่ห้าสิบนะครับ อ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับนะขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับ อ่านี่เลยครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับพี่ๆศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับพี่ๆครับสำหรับ อี พี จัดโปรพิเศษครั้งนี้เนาะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ